บอกเลย เพราะว่า สองข้างทางมีแต่ไฮ่มีแต่นาพี่น้องมีแต่ไฮ่มีแต่นาบ่เห็นบ้านเรือนประชาชนเลย ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะทุกคนเป็นถนนคอนกรีตที่เพิ่นสร้างให้กับเกษตรกรเพิ่นไปชมใส่ในการไปขนข้าวขนของขนเครื่องปลูกของฝังเนาะ
นี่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 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านบ้านขวาวบ้านห้วยสนงสนงหรือสนงพี่น้องเอ๋ยตำบลตาเบา
ครับ
หนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พี่น้องเอ๋ยนะครับเอ้ยบ่สิมีบ่มีจุดจีได้บ่แจ๊บ
แล้วบ่โบ้เนาะ งัวพี่น้อง โอ้ว้าวเอาดมมันก่อน
นี่ดิ เดี๋ยวบ่บ่ดมบ่ดมเด้
<laughs> ซ้ำซ้ำหน้าว่าเจ็บอื้อหือไม่กินคือกันได้พี่น้อง
กินอีหยัง
<laughs> กินแบบมันเพิ่นแห้งคักอะนะ
โอ
โอ้พี่น้องเอ้ย
้ เอาสี่บอกให้พี่น้องเบิ่งแน่สุดพักกระเด้าเนี่ย สี่บายับสี่สี่หันหน้ามาเนี่ย
ว้าวมันเหลื่อมตาพี่น้อง แสงแดดเหนียตา
อ๋อไปไปไป
ตรงนี้แหละไปเห็ดกระบองบ้านเฮาหันเห็นบอก
ขี่กระบองบอกว่าแจ๊บ
ที่กระบองนี่แหละนี่แหละนี่คือต้นยางนาพิสูจน์ได้คือยางจริงๆสงสัยบ่แม่นเด้อพี่น้องต้นยางนา
โอ้ ยังสัน
เบิ่งแล้วบ่แม่นจ้ะ
นี่นี่พักสะเดานี่พักสะเดา พอแจ๊บพักสะเดา
ผัก ผักสะเดา
พักกระเดาพักสะเดา
บ่แม่นผัก
อีหยังนะเนี่ย
ขี้งัวบ่เจ้า
ฮะ
เจ้าบ่เคยเห็นขี้งัวบ่นี่
เอาบ่าวแจ๊บเจ้าอยู่กรุงเทพ้เจ้าเห็นขี่งัวที่บ่าวแจ๊บ
โอ โอ้ก็อยู่กรุงเทพบ่เห็นแล้วแต่อยู่บ้านก็หลายอยู่ขี้งัวหั่น
ฮะ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมตอนนี้บาโบอยู่ทุ่งนาได้พี่น้องเอ้ยพื้นที่แห่งนี้อุดมสมบูรณ์เนี่ยจะมีทุ่งนาและจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งถนนนะหนทางออกจากหมู่บ้านนะฮะหนทางไปนาของประเทศไทยตามสโลแกนของบาโบก่อนที่ไปรับชมฝากพี่น้องได้รับชมเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันสิ่งที่บาโบอินเตอร์เทนเพื่อให้รับชม ได้อรรถรสขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนคอนกรีตเพิ่นอาจจะสร้างนานแล้วนะฮะบาโบผ่านไปไกลมาก มีความอดบ่ได้ อยากจะไปเบิ่งเนี่ยทางหน้าบาโบจะเป็นถนนหมายเลขสองสี่มุ่งหน้าไปทางบุรีรัมย์พี่น้องเอ๋ยเนี่ยบาโบเห็นแล้วจะท้ายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะโอ้สุดยอดอีดีมื้อนี้บาโบเองก็บ่ได้มาผู้เดียวเด้พี่น้องเอ๋ยมากับบ่าวบ่าวแจ๊บสกายบ่าวแจ๊บสวัสดีครับสำบายดี
สวัสดีครับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อถือว่ามื้อนี้บ่าวแจ๊บกับบ่าวโบมีโอกาสได้มาเบิ่งถนนทางไปนาบ่าวแจ๊บบอกเลย เพราะว่า สองข้างทางมีแต่ไฮ่มีแต่นาพี่น้องมีแต่ไฮ่มีแต่นาบ่เห็นบ้านเรือนประชาชนเลย ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะทุกคนเป็นถนนคอนกรีตที่เพิ่นสร้างให้กับเกษตรกรเพิ่นไปชมใส่ในการไปขนข้าวขนของขนเครื่องปลูกของฝังเนาะ อ่าผลผลิตจากการเกษตรจากการทำการเกษตรพี่น้องเห็นบ่สวยงามนี่ เพิ่นการแน่นอนบ่แม่นถนนหลักบ่แม่นถนนเชื่อมหมู่บ้านระหว่างตำบลสู่ตำบลก็เป็นถนนทางไปมาเพิ่นก็อาจจะบ่ได้กว้างใหญ่เหมือนถนนเลนหลักเนาะทุกคนเนาะแต่สิ่งที่เราเห็นคือเป็นมาตรฐาน ความสวยงามความสะอาดตาพี่น้อง และเพิ่นก็ยกขึ้นสูงจากทุ่งนาอยู่น่าจะเมตรสองเมตรทุกคนเนาะการยกขึ้นสูงอยู่นี่แหละครับประเทศไทยเห็นเลยก็สวยงามพี่น้องเนาะยืนยันยืนยันมันนี่ถือว่ายืนยันบาโบ ไปชมกันต่อเลยเป็นว่าบ่าวโบ้
ไปเดี๋ยวเขาออกไปลงมาจะไปหอดสายถนนเส้นนี้นะบ่าวแจ๊บเนาะไป
ครับครับครับไปทุกคน
บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บอันนี้เพิ่นเป็นทางไปหน้าเด้อ
ทางหยัง
ทางเขาหมู่บ้านเพิ่น
โอ้ทางหมู่บ้านบ่นี่ใช้หมู่บ้านสั่น
ทางหลังเขาอาจเป็นหมู่บ้าน
โอ้
อันนี้ทางเห็นตรงหน้าก็จะเป็นทางไปหน้าที่จะว่า
โหก็เป็นทางไปหน้าเราเห็นแต่ไห่แต่หน้า <laughs> บ่เห็นยังเลยบ่ มีแต่ไห่แต่หน้า
บ่าวแจ๊บเอ๋ยเนี่ยประเทศขนาดนี้ได้เลยประเทศไทยนะ
โอ
เทคอนก้รีตนะบ่าวแจ๊บตอนนี้บ่าวโบอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์
สุรินทร์เลยบ่นี่
สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่บ่าว้แจ๊บ
โอ พี่น้องสวัสดีกราบสวัสดีพี่น้องชาวสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อสบายดีสุขสุขคนเด้อบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บมาเยือนถิ่นสุรินทร์พี่น้องวันนี้
ก็ถือว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนาะบ่าวโบไปที่มุกดาหารมาแล้วอุบลมาแล้วแล้วก็ไป
ครับศรีสะเกษมาแล้ว
สุพรรณศรีสะเกษก็ได้ไปได้บ่าวแจ๊บมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งทุ่งนา
ครับแมน
ออกไปทางหน้าจะไปเชื่อมต่อกับจุดใดของถนนเมืองไทยให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บเนาะเพิ่นไถนานี่ได้บ่าวแจ๊บนะ
โอ้ ครับผม โอ้เพิ่นคือไทยได้เนาะบอก
เอ้าก็ไถตัวเพิ่นเอารถไถเนาะ
โอ
นี่เป็นอ้บตตาเบาบ่าวแจ๊บ
โอ้
นะ
ตอตาเบา
อบตตาเบาเด้
โอ
เพิ่นบอกว่าอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่สิบสองในบ่าวแจ๊บบ้านขาวนะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหมู่ที่สิบสองนะฮะ
้ โอ้ โอ้ครับ
บ่าวแจ๊บบ้านขาวนะฮะอบตตาเบา
โอ้ครับพี่น้องครับผม
พื้นที่จังหวัดสุรินทร์บ่าวแจ๊บ
โอ้สุรินทร์แล้วครับพี่น้องสุรินทร์แล้วพี่น้องเอ้ย
ถนนคอนกรีตเด้
นั่นแหละ
แต่เพิ่นมีเสาไฟฟ้าอยู่อาจจะเป็นเส้นทางเข้าไปในหมู่บ้านบ่าวแจ๊บ้
โอ มีเสาไฟฟ้าพี่น้อง
เจ้าเห็นว่าทุ่งนาก็สิว่าทางไปหน้าเลยบ่
โอ้ยก็ เห็นหมู่บ้านเลยน้องบอกแจ๊บคิดว่าตั้งไปหน้าแล้ว ก็ไปเห็นแบบว่าหมู่บ้านจากหลังเลยพี่น้อง
โอ้ บ่าวแจ๊บบ่าวลาวคิดว่าทางไปนา
แต่ขนาดที่มามามาหน้าได้นะเพราะว่าเพราะว่าทองหน้าเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะเพิ่นน่าสิมาได้จะมาหน้ากันบ่ล่ะ
ถ้าว่าบ่แม่นทางไปหน้า เพิ่นก็สิอ้อมหัวไว้ตัว
โอ้
บ่าวแจ๊บ
เนาะ
ก็สิขี่รถมาแล้วก็ลงหน้าเลยเด้เนี่ย
เพิ่น ลงหน้าเลยได้เลยนี่
ก็สิทางไปหน้าก็ได้ตัวเนาะ
แม่นแล้วเพิ่นบ่ได้กินกันนึงอู้ขาวสะอาดงามตาช่วงนี้กันนั้นเลย
อีหยังล่ะขาวสะอาด
ถนนเพิ่นแล้วนี่เพราะว่าเพิ่นมันเพิ่นว่ามันเพิ่นมากวาดไว้ จะเบิ่งติบ่โบ
มี มีบ่าวแจ๊บต้นผักสะเดาบ่าวแจ๊บ
โอ้
ผักสะเดา
โหกำลังดอกงามเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผักสะเดาอยากลงไปเบิ่งได้บ่าวแจ๊บไปเบิ่งได้บ่
ไปเบิ่งบ่
พาเขาไปเบิ่งได้นะผักสะเดา
ไปเบิ่งผักสะเดาเด้อบางคนเพิ่นบ่ได้เด้
ฮะ
อยู่ให้อยู่หน้าเพิ่นได้นี่
อ๋อเพิ่นสิบ่หวงบ่เนาะ
เพิ่นหัวเฮาบ่เพิ่นได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปจักข้าวเนี่ยบ่าวแจ๊บ ไป ยอดอดีตเธอมีพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นอยากเห็นเด้
เนาะ
ไป
ผักสะเดาพร้อมเบิ่งช่วงนี้บ่โบงงามขนาดโอ้ยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำเด้อ
อันนี้ถนนบ่แจ๊บอันนี้ถนนอันนี้ถนนฮะ
ผักสะเดาเด้ บ่แม่นผักสะเดาได้น่ะได
มันหยังสั่น
บ่แม่นเด้โอ้เจ้าเข้าใจผิดแล้วบ่โบ
อีหยังสั่น มันหยังสั่นล่ะ
อันนี้มันดอกหยังดอกลำดวนบ่พี่น้อง
ใส่
นี่
ดอกอีหยังล่ะบ่แจ๊บ
ดอกหยังบ่โบดอกหยังนี่ อ้าว เจ้าเข้าใจผิดแล้วดอกหยัง คือหมักลำไยบ่แม่นเด้อพี่น้อง บ่แม่นดอกหยังบ่โบ
บ่ฮู้มาเบิ่งผักกะเดานี่บ่แจ๊บต้นสะเดานี่บ่แจ๊บ
โอ้คนนึกว่าดนี่รถผักดอกคล้ายๆดอกสะเดาอยู่แล้วแต่บ่แม่นได้นี่ได้
นี่จะเบิ่งอีหยังเนี่ย
ใส่ใส่
อีหยังกันเนี่ย
ขี้งัวบ่เจ้า
ฮะ
เจ้าบ่เคยเห็นขี้งัวบ่นี่
เอาบ่แจ๊บเจ้าอยู่กรุงเทพ้เจ้าเห็นขี้งัวที่บ่แจ๊บ
โอ โอ้ก็อยู่กรุงเทพบ่เห็นแล้วแต่อยู่บ้านก็หลายอยู่ขี้งัวหั่น
ฮะ เจ้าเห็นอยู่บ่อยู่กรุงเทพจะเห็นบ่เจ้าบ่มีกุจีบ่
เนาะ เจ้าเจ้าสิพิสูจน์เบิ่งกินอยู่บ่
เจ้าพิสูจน์ให้ข้อยแหน่
โอ้ ยข่อยบ่กล้าพิสูจน์ดอก
มานี่มานี่มานี่โอ้ต้นผักสะเดาพี่น้องเอ้ย
คือ โอ้โอ้ ผักผักสะเดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังก่อนบังก่อน
ผักสะเดาอันนี้พี่น้อง
ต้นสะเดาคือสูงขึ้นใหญ่แท้อันนี้บ่แม่นเนี่ย
โอ้บ่แม่นอันนี้โอ้
โอ้ย
ยบ่โว้ก็ได้
บ่แม่นต้นสะเดา
เจ้าก็ต้องให้คำตอบเพิ่นพร้อมต้นหยังอันนี้เจ้าเห็นนี่
ต้นยางตัว
ต้นยางบ่
ต้นยางนา
ต้นยางนาพี่น้องโอ้
นี่ผักสะเดาบ่แจ๊บอย่าไปเอาเพิ่นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่โบอย่าพาเบิ่งผักสะเดาแต่ว่าต้นยางนาเจ้าต้องพิสูจน์ตรงนี้
ฮะ ใส่
ต้นยางนาเขามียางจริงๆนะพี่น้องเพิ่นจะเอายางจากตรงนี้แหละไปเฮ็ดกระบองบ้านเฮาหั่นเห็นบ่
ใส่ ขี่กระบองบ่บ่แจ๊บ
ที่กระบองนี่แหละนี่แหละนี่คือต้นยางนาพิสูจน์ได้คือยางจ้ริงๆ
โอ
สงสัยบ่แม่นเด้อพี่น้องต้นยางนา
อิหยังซั่น
เบิ่งแล้วบ่แม่นจ้ะ
นี่นี่ผักสะเดานี่ผักสะเดา บ่แจ๊บผักสะเดา
ผัก ผักสะเดา
ผักกระเดาผักสะเดา
บ่แม่นผักบ่แม่นผักสะโดนเด้อพี่น้องโอ้ดอกมันเอาไปหนึ่งจะปนกบพี่น้องเอ้ย
ความหมายของผักกระโดนมันอีหยังบ่แจ๊บ
ผักกระโดน
เนาะ
ความหมายก็เป็นผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งแล้ว
มาถึงมาถึงมาพี่ จมูกความหมายที่ผักกระโดนน่ะ
ครับโอ้โหครับผม
ก็โดนอกโดนใจไง
ผมต้องบอกเอ้ยพี่น้องเลยผมก็เบิ่งซื้อได้ผักกระเดาพี่น้องบ่ได้ไปอ่ะไปจับไปแตะต้องเพิ่นเด้อพี่น้องเบิ่งซื่อๆเบิ่งดอกแบบว่าโอ้โหเป็นสะออนเพิ่นนะ พออยู่กรุงเทพบ่แจ๊บซื้อกินอ่ามัดหนึ่งแหละ สิบบาทบ้างสิบห้าบาทบ้างพี่น้องแล้วแต่มัดน้อยมัดน้อยมัดใหญ่เนาะสองก็
สิบบาท โอ้มีหมดแดงพอหมอแจ็ค
หมดแดงอันนี้ผัก อ่า หมดแดงเพิ่นสิมักต้นผักสะเดาเลยบ่โบบ่โบ
ฮะ
นี่นี่เห็นบ่ตรงนี้ไข่เต็มอาญาเลยนะไข่เต็มอาญาเลย
เห็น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  ใส่ใส่ใส่
นี่นี่ไข่เขียวๆข้างเขียวๆ
พอแจ๊บ
เห็นบ่
ให้เจ้าคำควรฝากถึงพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนี่ยคิดฮอดบ้านกันแน่บ่น้อเห็นต้นผักสะเดานี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องที่อยู่ออสเตรเลียบ่อยู่สหรัฐอเมริกาบ่อยู่เยอรมันบ่อยู่อังกฤษอิตาลีอิสราเอลยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดบ้านคิดฮอดซองอยู่บ่โดยเฉพาะพี่น้องคนไทยเพิ่นที่อยู่อิสราเอลเนาะทุกคนเนาะอยู่ไต้หวันเอยอยู่ฮ่องกงเอยอยู่เกาหลีญี่ปุ่นเจ้าเห็นบ่ ผักสะเดาบ้านเจ้านี่งามเลยก็ มีหมดแดงไข่มดแดงนี่แหย่เอาไข่เพิ่นมาหมกพี่น้องเอ้ยแซ่บแท้ๆได
มกซะบ่
หมกหรือว่าก้อยพี่น้องเอ้ยก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
โอ้ดอกมันบานเลยเด้อบ่แจ๊บเอ้ยดอกผักสะเดา
อืม
เพิ่นบ่กินบ่ล่ะคือปล่อยให้บานจังซี่
เพิ่นอาจจะอ่ากินบ่ทันบ่โบ
เอา
จริงๆอ่ะพี่น้องภาคอีสานเพิ่นก็กินผักกระเดาคือกันได้ ขี้งัวบ่เลยนี่เจ้าเห็นขี้งัวบ่ได้ติบ่โบข่อยจับแล้วก็ได้นะขี้งัวนี่โอ้ขี้งัวแห้งแม่บ่โบเนี่ย
เอ๊ะเพิ่นสิมีบ่มีจุดจีเด้อบ่แจ๊บ
ขี้งัวแห้ง โอ้ว้าวเอาดมมันก่อน
นี่ดิ เดี๋ยวบ่บ่ดมบ่ดมเด้
<laughs> ซ้ำซ้ำหน้าบ่เจ็บอื้อหือไม่กินคือกันได้พี่น้อง
กินอีหยัง
<laughs> กินแบบมันเพิ่นแห้งคักนะ
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาสี่บอกให้พี่น้องเบิ่งแหน่ส่วนผักกระเดาเนี่ย สี่บายับสี่สี่หันหน้ามาเนี่ย
ว้าวมันเหลื่อมตาพี่น้องแสงแดดเหนี่ยตา
อ๋อไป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 เบิ่งถนนกันไป
ไปไปไปเบิ่งถนนไปเบิ่งถนน
พี่น้องเอ้ยนะนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทยอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ตำบลตาเบาตาเบาอบตตาเบาบ้าน
ครับผม
บ้านอย่างเราลืมเลยมั้งฮะ
บ้านยังบ่ชื่อเลยเด้
บ้านตาขาวบ่ ครับบ่แจ๊บนะ
บ้านผักขาวไอ้สักอย่างอะพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนคอนกรีตได้บ่าวแจ๊บ
สุรินทร์ถิ่นสุรา
โอ้ออกไปด้านนอกได้บ่าวแจ๊บมาพี่จะไปใส่นะ
บาโบ ใส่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 ใส
โอ่้นี่แหละ เอาเดี๋ยวสิออกไปด้านหน้าว่าถนนเส้นนี้ไปเสื่อมครับบ่งอะไรกันแล้วกันบ่าวแจ๊บ
ฮะ
เอาสิเบิ่งเนี่ย หันหน้ามาจักหน่อย โอ้หันหน้ามาจักหน่อย
เอาหน่อยเดียวเนาะ
อ่ะป่าป่าป่าเดี๋ยวออกไปพิสูจน์กันเนาะบ่าวแจ๊บเนาะ
ไปไปไป แมนแมนครับแมนครับ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะขั้นออกจากบ้านกับบ่เห็นด่านแดนไกลเนาะพี่น้องเนาะเป็นการบันทึกการเดินทางของบาวโบนั่นเองวันนี้มาเบิ่งถนนคอนกรีตอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะว่านี่คือประเทศไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ บาวโบเองกับมากับบาวแจ๊บมื้อนี้ก็ถือว่าบาวแจ๊บย่างลงไปชื่นชมนะฮะย่างลงไปเบิ่งนะฮะบ่แปลกใจนะที่บาวโบและบาวแจ๊บจะเห็นแล้วก็ชื่นชมตะลึงนะฮะถ้าท่านผู้ชมครับไปเห็นนะฮะ อ่าจุดที่บาวโบเคยอยู่นะฮะก็จะบ่เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เส้นทางสองข้างทางอาจจะเป็นเหมือนเหมือนเอ่อมีสิ่งที่แบบว่าอาจจะบ่สะอาดตา อ่าก็ถือว่าได้เป็นการบันทึกการเดินทางนะฮะนำเอาสิ่งดีๆนะฮะ ให้ชาวโลกได้เห็นนะฮะให้คนที่ยังอีกหลายๆคนยังบ่ทันเคยเห็นนะฮะโดยเฉพาะบาวโบและก็พี่น้องบ้านบาวโบบ่าวแจ๊บเป็นจังได
โอ้สุดยอดบ่โบ
สุดยอดจังได
ย่าง ย่างพิสูจน์ย่างเช็คเบิ่งว่า
ว่าหยัง
อ่า สิมีความเลอะเทอะหมู่ใดเนี่ยถนนนะนะ
อือหื
เพราะว่า
อ
เพราะว่าบ่จะเบิ่งน่ะเหมือนเพิ่นเอารถมากวาดบ่หรือเอาคนมาดูแลนะ
รถอีหยังมาดูแล
นั่นแหละมาเบิ่งก็บ่เห็นรถ
เจ้าอ่อนซ่อนความสะอาดบ่เดี๋ยวนี้
แม่นๆก็เห็นข่อยเมื่อบ้านข่อยเห็นแบบว่า
เฮาจะไปเห็นอยู่ไสบ่สะอาด
ดินแดงข่อยก็สงสัยนะอาจจะเพราะลมหรือยังบ่ฮู้นะแต่ดินแดงหลายหลายอยู่บ้านเฮานะ
ถนนนี่นะ
ถนนมันจะ
อ้ำกันเรือปกติอยู่แล้วดินแดง
บ้านเฮามันจะดินแดงบ่ได้บ่ฮู้กันนะ
เอ้า
แต่บ้านเพิ่นเบิ่งติบ่โบ
ไม่ค่อยเลยงงเจ้าบ่ใจมันก็ดินแดงหรือบ้านเฮาก็ปกติอยู่แล้ว
ดำ ดำกับดำ ปกติบ่
เอ้า
ถ้าบ่แดงแล้วบ่ปกติบ่
กับเพิ่นยังมีถนนที่ยังบ่ทันได้สร้างยังบ่ทันได้พัฒนา
โอ้ บ่แม่นเขาหมายถึงว่าทางคอนกรีตบางจุดมันมีในตัวเมืองหั่นนะ
เอ้าอยู่บ้านเฮาบ่
มีได้อยู่สวรรณเขตน่ะ
อ๋อมีมีถนนคอนกรีตอยู่ในตัวเมือง
มีถนนคอนกรีต
แล้วมันเป็นหยังเลยบัดนี้ก็ดีแล้วบ่
มันจะมันจะแดงๆแบบว่าไอ้ดินมันจะมีแดงๆแบบเกาะตามขอบทางอะนะ
เอ้า เพิ่นเอาปูนแดงบ่ได้จังได
เฮ้ย
บ่บ่เข้าใจบ่แจ๊บ
ดินฝุ่นนี่แหละบ่ฮู้มาจากไสดินฝุ่น
ดินฝุ่นที่มันเกาะอยู่ในถนน
แม่นๆเกาะในถนน
เอาบ่หน้าฝนบ่มัน
บ่แล
เสาะล่างมา
้วยามนี้มันก็หน้าแล้งเนาะความจริงมันน่าสิสะอาดได้แล้วหั่นนะ
อ๋อว่าซั่น
เห็นในบ้านเพิ่นขึ้นไปก็ดำก็ดำเมี่ยมเลยก็ดำกัน
นี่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 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านบ้านขวาวบ้านห้วยสนงสนงหรือสนงพี่น้องเอ๋ยตำบลตาเบา
ครับ อืม
หนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พี่น้องเอ๋ยนะครับ ด้านหน้านี้เป็นถนนหมายเลขสองสี่บ่าวแจ๊บเป็นถนนทางยางดำเดี๋ยวนี้
โอ้ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวแจ๊บอยากให้เจ้าบ่าวแจ๊บได้เห็นเนี่ย
ครับบ่โบ
บ่าวแจ๊บเห็นแล้วสิสร้างบ่าวโบบ่
อ้อมสร้างอะไรคนมันอยากเบิ่งไงสร้าง
อ่าบ่าวแจ๊บว่าถ่ายคลิปดิ
ถ้าคิดมันย้อนแสงทางนี้พี่น้องเพิ่นสิว่าอุ้ย
อ๋อ
บ่เห็นถนนเลยเพิ่นสิว่าบ่จะอยากให้ทุกคนเห็นถนนคือกันนะ
นี่คือถนนหมายเลขสองสี่บ่าวแจ๊บ
สองสี่
ด้านขวามือบ่าวโบจะมุ่งหน้าไปศรีสะเกษ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบอกว่าถ้าไอ้สองสี่นี่มันถนนอีหยังก็มันมีของ
อีหยัง
ชนบทของอีหยังสักอย่างอะนะ
อ๋อมันมีถนนทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบทบ่แจ๊บ
อ่า แบบนั้นบ่ อ
แมน
ื
แล้วก็มีทางหมู่บ้านทางไปนาที่บ่าวโบ้ได้เห็นนะอันนี้คือทางหลวงแผ่นืดินหมายเลขสองสี่
ม อ ม ครับ
เป็นถนนที่ไปอุบลราชธานีได้บ่แจ๊บนี่
ตัวนี้บ่เชื่อมฮอตบนบ่นี่
แมน สี่ร้อยสี่ร้อยเศร้ากว่ากิโลเมตร
อ๋อ
นะมาจากคนละสี่คิวคนละบ่แจ๊บเอ้ย้
โอ สุดยอดครับ
นะนะอันนี้คือสิ่งที่บ่าวโบ้พาบ่าวแจ๊บไปเบิงนะ
โอ้ขอบคุณเลยบ่าวโบ
ถนนทางไปไปหมู่บ้านบ่าวแจ๊บบ่ทางไปหน้า
ไปหมู่บ้าน โอ้โห
หลงบอกพี่ว่าทางไปหน้าก็ถือว่าฝากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นว่าคลิปของบ่าวโบ้กับบ่าวแจ๊บก็ถือว่าสนุกสนานเนาะเพราะว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะสิ่งไหนที่เราอาจจะดูเวอร์วังอลังการอาจจะเป็นการ
ครับผม ครับ
entertain เนาะพี่น้องเพื่อให้คลิปวิดีโอมีการรับอ่ามีอรรถรสในการรับชมนะฮะ
ครับผม แน่นอนครับผม
หวังว่าทุกท่านคงสิเข้าใจถ้าอ่าคำว่าคำจาไหนที่ว่าบ่ถูกต้องหรือว่าว่าบ่สุภาพก็ฝากคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวว่าโบจะปรับปรุงแก้ไขเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นคอมเมนต์ที่อ่า
ครับผม
อ่าให้ความรู้หรือว่าติเตือนก็สิฟังเรียกพี่น้องเอ้ยและแก้ไขถ้าเป็นคอมเมนต์ที่เอามาเปรียบเทียบเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าคอมเมนต์ที่เหมือนจะ
ครับ
เหมือนจะบอกว่าติชม แต่มันติชมบ่าวโบเองก็ถือว่าอยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมพี่น้องเอ้ยนะไปให้กำลังใจบ่าวแจ๊บทางช่อง
ครับผม สตอรี่ชีวิตพี่น้อง
สตอรี่ชีวิตบ่าวแจ๊บ
ครับผม
บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาอย่าลืมกดไลค์นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บด้วยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันคลิปนี้มื้อนี้วิดีโอนี้สำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีสวัสดีครับผ
สวัสดีครับบ่าวแจ๊บไปแล
ม คร้ับ
วโอ้โห